ประพายให้เจ้าชื่อให้โห
แน่ใจให้หยอดยี่สิบแล้วจะเล่นได้สองคนเลยนะ
อ๋ออันนั้นแหละของกูอันนั้นหนึ่งเยอะเลือกก่อน
อ่าสู้กันแล้ว ผู้หญิงไงเล่นผู้หญิงไงเลย
เอาผู้หญิงเอาผู้หญิง
เด็กไหนเอา
นี่มีนานี่ชุดรับลูก
โอ้นีน่า
ไหนเล่าเยอะ
ชุดรับลูกมีหน้านี่ชุดรับลูก อันนี้สาวจีนนี่สาวจีนเออนี่รับลูก
เยอะ
นี่รับลูกรับลูกนี่สาวจีน
นี่สาวจีนเอง
อ่า
งั้นกูเอาลั่นลูกคนทำไมอ่ะ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้แมวแมว
ไม่ไม่เอาอะ
ไหนเรา
เฮ้ยต้องเอาหญิงกับหญิงไหม
คนแต่ว่าไอ้คนเนี้ยมันก็หา
เอาหญิงหญิงกับหญิงตบกัน
อันนี้อันนี้หุ่นยนต์ถอดหัวได้ถอดหัวได้
ใช่เออ
อันนี้นักฆ่านักฆ่านักฆ่านี่ก็สวยนักฆ่านี่ก็สวย
อ๋องั้นเอานักฆ่าเนี่ยไปเลย
จูเลีย จูเลียกับซาฟีน่า
ไปละ โอ้
เออ
เฮ้ย
ไปละไปละ
ไม่น่าเลือกแล้วดานดานดาน
ด่านไหน
ให้สัตว์เลือก
เอาสัตว์มีเรื่อง
สว่างสว่างจะได้เห็นชัดๆ
ย้อนอะไรชุด
ไปเลย มาเล่นกันได้กี่รอบอะเดี๋ยวเล่นสองคนนี่
รอบเดียว
รอบเดียวมันคุ้มไหมเดี๋ยวคันนั้น
ไม่คุ้มดอกเลย
ไม่คุ้มนะแต่ว่า
ไม่ร้อยหรอก
แต่มันร้อยไงได้เล่นด้วยกันนะ
โอ้ยน้ำเชื่อใจเรา
ดูฉากกันดูฉากกันดูฉากกัน
อ๋อ
ก็คุณจะมีเวลาแค่สองนาทีอ่ะ
ของกูใช่ไหมตัวกูไหม
อืมอ๋ออ๋อ
ไม่ตอนแรกจะทดสอบก่อน
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังถอยหลังใจเย็น
ขึ้นบนขึ้นบนติดไหมขึ้นบนโอเคติดติด
เดี๋ยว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 
ลงล่างลงล่างติดไหม
ไม่อยากพูดดังดังกัน
เฮ้ยขึ้นบนขึ้นบน
โอ้โห
บนติด
ทำทำอะไรเนี่ย
เออ ชกชกติดไหมชกติดไหมชกติดชกติด
โอ้ยชกตัวนี้ใช่ไหม
แม่งจับเวลาอยู่นะ
ชกชกมันชกมัน
ชกไอ้ชก
โอ้
โอ้ชกไข่ชกไข่ชกไข่
จุกจุก
มันมีไข่ที่ไหนผู้หญิง
เอาอะไรโอ้ซ้ำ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 
โอ้ย
จะตามไปสัตว์
ซ้ำ โอ้ยเฮีย
โอ้
โอ้
แล้ว
โอ้ยโอ้ยเก่งในเก่งในเก่งใน
เก่งเนี่ย
เก่งในเก่งใน
เดี๋ยวมึงชกมันเยอะๆหน่อย
ทำไมมันไม่ไปอ่ะดิเดี๋ยวมันไม่ไปมึงเลยอะไร
หลีกไปหลีกไปเดี๋ยวพี่เล่นเองไงน้อง
โอ้ยสัตว์รานุ่ม
โอ
โอ้
ไม่เห็น้ไม่เห็นไม่เห็น
ตึกจะแตกแล้วกระจกจะแตกแล้ว
โอ้ย ทุบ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 
เกมนี้มันสมจริงแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กูลองก่อนนะให้กูลองก่อนนะเดี๋ยวนะ
แล้วทำไมกดไม่ได้หรอ
กดกดนั่งไม่ได้เหรอ
โอเคติดติดติดสองปุ่ม
กดย่อ กดย่อตัวไอ้
ติดสองปุ่มกดเตะไม่ได้ กดเตะไม่ได้ กดต่อยได้อย่างเดียว ได้ได้ได้ต่อยได้อย่างเดียวโอเค ไม่เตะเตะไม่ติดไอ้สัตว์ต่อยได้อย่างเดียวมามามาต่อยเข้ามาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
มึงเจออัปเปอร์คัตเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยหลบ
โอ้
โอ้
ย
โอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้เกือบจับทุ่มเลย จับทุ่มจับทุ่ม
สลับสลับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยอะไร combo combo ulti โอ้ไป
ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ้
โอ
โอ้
แต่กี้มันตกมาเลยนะ
โอ้ โอ้
โอ้ย
ไม่เห็นอะไรเท่าไหร่เลย
ไอ้ฟอนวะไอ้วิวบอกกูสาใจมึงเอา
มึงจ่ายเลยเบนกี้
ใครสัตว์
เอาแล้วกูจ่ายแบบจ่ายแบบนึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตีลังกา โอ้ตีลังกา โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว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 ดูท่ากูซะก่อนดูท่าดูท่าดูท่าอุ้ยไข่ไข่เก็บไข่รู้ตีลังกาหนีเอาเข้ามาเข้ามาโอ้โหโอ้โหเจ้าเจ้าเจ้า
ไอ้พ่อ
เอ้ย
โอ้
เอ้ย
เอ้ยก็ไม่ติดเลยกูเตะไม่ได้ไอ้สัตว์
เอ้ย
ไอ้ข้าวมาได้เหรอไอ้เหี้ยอะไรนั่นเหรอ
เอ้ย
ตายเหี้ยตาย
อย่าอย่าให้กูตายเลยกูขอละเออ
โอ้
โอ
โอ้
ย้
ย
โอ้
เฮ้ยตาม
ย
โอ้ย
เลยครับโอ้ยเลยครับ
เรื่องอะไรแค่นี้อะอ่ะจริงนี่
แค่นี้เหรอ
จบแล้ว จบแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่น่าเล่นต่อว่ะไอ้เหี้ยนี่น่าเล่นต่อเหรอเดี๋ยวอันนี้ต้องหยอดเลยมันจะเล่นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อใครนะได้ไปเล่นเหรอ
มึงเล่นได้ หยอดชาเลียเหรอใครน่าได้เล่นวะ
ไอ้ไอ้เยียได้เล่น
เฮ้ยใช่ไหมวะ
เดี๋ยวลองเดินถอยหลังให้มัน
โอเคใช่ละ
เออ
แต่มึงโบ้งไม่ได้เล่นต่อเลย
คนที่คน คนที่แพ้ก็ไม่ได้เล่นต่ออะ
รอมึงไม่น่าเลยบิว
ไม่มีที่ยืนสำหรับคนแพ้
เออ
มา มึงทำไมเอาสาวอินเดียมา ไม่เห็นอะไรเลย
แต่นู่นมึงไปชกไอ้นู่นเป็นยิ้วอยู่นู่น
มึงมึงชี้หน้ามึงนั่นยอมได้ไหมโอ้ยในกำแพงพัง ดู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 จับจับมีจับด้วยเมื่อกี้
จับมัน
โอ้
เออเออ
โอ้กำแพงหัก
โอ้ย
โอ้โอ้มอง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 ไข่ก่อนนะ
กูคือลูกศิษย์เดอะฮัก
ลูกศิษย์ฮัก
เดี๋ยวมันจะแปลงร่างเป็นสีเขียวอ่ะโอ้ยเตะเตะโอ้ย
เป็นไรแท็กซี่อะ
ของใครอ่ะ มันเกิดไม่ติดที่บางทีเหรอ
ใช่น้องเขาเล่นถังเมื่อกี้น้องเขาเล่นรัวเลย
ปุ่มปุ่มไม่มีปุ่มดีให้กันเลย
เออ อันนี้ปุ่มเตะก็เตะไม่ได้
เนี่ยมันต่อยต่อยได้สองหมัดเลยเหรอ
ใช่ไหม
เออแล้วต่อยก็ได้ละ
เออ
มันมีอะไรมั่งเนาะ
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
ต่อยต่อยหนักต่อยเบาแล้วก็อันนี้เตะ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 ได้
ต่อยหนักต่อยเบา
นมใหญ่มากเลยอะ
สาวอินเดียนี่ก็ไม่ได้เลย แต่มันไม่ค่อยเห็นข้างล่างอ่ะ
อ้าว
อ๋อกูชอบ
อุ้ยนี่ทอม
โอ้โห
ทอมลอย
มันอยากว่างมากเลยครับ
ทอมเมอร์
ทอม
เออทอมว่ะ
รู้ได้ไงว่าทอมไหม
อุ้ยมึงเกิดได้ไงเมื่อกี้กอดกอดท่านะ
เห็น เห็นหน้ามันสวยดีวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยกอดท่าเมื่อกี้กอดกอดอ่ะ
ถ้าถ้าจับถ้าจับ แต่ว่ามันเลื่อนไปข้างหน้าแล้วกดปุ่มจับกับอะไรสักอย่างอะไม่ก็เตะกับต่อยพร้อมกันมันจะจับ
น่าจะ
เออ มันมัน
ได้เลยอะ
โอ้
มันต้องมีคอมโบ
โอ้
โอ้
โอ
โอ้
ฟอร์ด
้
โอ้ยพี่พอเราพี่พอ
ฟอร์ด
นั่นแหละลาวสองนะยับ
ยับ
นั่นแหละลาวดูนะยับ
โอ้
โอ้
เลย
ซ้ำแม่ฟอร์ด
เนี่ยยับตัวเดียวยับ
เฮ้ยฟอนเล่นเก่งอ่ะปอโทชิบ
ทำไม
โอ้โห
หายอ่ะ
ทำไมไม่ซ้ำโอ้โอ้โอ้คนไทยบินได้
อืม
ทำไมไม่ซ้ำไม่ฟอร์ด
นมใหญ่มาก โอ้เบาเบา
เมาตีนครับเมาตีน
เนี่ยยับ
เอาลองลองแลลองแลอาจจะไม่ยับก็ได้
ยาว
โอ้โหนั่นน่ะเริ่มแล้วกูบอกแล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้ว
โอ้ยโอ้ยยับแล้วโอ้ยโอ้ย
เฮ้อ
โอ
โอ้
้
ยฟอร์โหดเว้ย
ย จับเป็นแล้ว
ตาบัวว่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
พุ่งเหลาพุ่งเหลาโอ้ยเอาลองแล้ว
โอ้เอาอีกแล้วเออ
โอ้
โอ้ยเตะไข่เตะไข่
ยไข่แหก ไข่แหกด้วย
โอ้ย
เป็นท่าหมุนที่สวยมากเลย ใครใคร
อ่า
อย่าบอกใครนะว่าเราตีไก่เขา
อย่าบอกพ่อกูนะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ถึงไหนฮะจังหวะนี้
แต่สองก็พอเหรอโอ้เจอคนเหล็ก
อือหือ
โอ้ย้
โอ หมัดเหล็กหมัดเหล็ก
เหล็กแหกแน่มึงเหล็กแน่
เฮ้ยก็ไม่เจอคนนี้
ใหญ่เว้ย
โอ้ยไปเป็นคืบเลยเหรอ
โอ้ย
นี่มันแฮมเมอร์
เป็นคืบเลยกูบอกมึง
นี่มันแฮมเมอร์นี่หว่า
โคตรถึกเลยเว้ย
บ้ากีแต่ว่าล่างมันสุดยอดนะตัวนี้
คอมบูไม่เป็นไอ้กาก
โอ้ย
นั่นคอมโบลอยมึงเลย
โอ้ย
combo combo
น้องเขาคอมโบ
โอ้โหย
อัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์
นั่นน่ะนั่งคอมโบ
จะตายเลยเยอะโอ้ยอย่าอย่าตายเออเกโอ
โอ
ใครเย้อะ
ย
ใครอะเอาเหี้ยเตะใครเหี้ยเตะใคร
ไอ้
ใครเตะโอ้
ไข่ด้วยเหรอ
โอ้
ยเตะใคร
ย
แค่นี้พี่ก็นะแล้ว ใครอะไรนี่ ดูดูคนโชว์ไข่
รอบที่สองครับ
โอ้
เอ้ยแต่ไข่อีกแล้ว
เฮ้ย แต่ว่าหมัดมันเร็วนะ
โอ้โห
ใครแล้ว
ไอตอนนี้น่ากลัวกับหมัด
อ๋อ อ๋อจับเอาแล้วโอ้เอาแล้วเริ่มเอาแล้วเริ่มเอาแล้วเหรอ
มันมันเล่นยาก
ถ้าถ้าไถนาเมื่อกี้น่าสนใจ
แม่งใจเล่นท่าอยู่
โอ้ลอยเลย
หยุดหยุด
มึงไม่ไม่จะตายแล้ว
ตายตาย
โอ
ตายตาย้ตายตาย
เรียบร้อย
ตายตา
นี่โอ้ย
เฮ้ยเย็นเล่นกลางเหรอ
ยตาย
ดูดูมันเตะดูมันเตะ
มันเตะผู้หญิงเตะ
อ ร่อย
เข้าไปจะเอา เข้าไปจะเอา
อัลลอ ฮ์
โอ้โหโชว์ก่อนนะจ๊ะ
แพ้แล้ว
ผมสวยนะไอ้สัตว์
รอบตัดสินรอบสุดท้าย
อัลลอฮ์มาดูดูวันเลยคนเล็กนักเลงอัลลอฮ์
หว่ามึงแล้วเป็นคืบเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ร่อย โอ้ยเยอะแล้วครับโอ้ยเยอะแล้วแล้วแล้วอัลลอฮ์รวยแล้ว
เดี๋ยวป้องกันได้เหรอ
มาเอาเฮ้ยเยียอย่าแพ้เยีย
เยอะป้องกันเลยเราป้องกันอ่ายิง
เออป้องกันเออ
โอ้ยต่อยต่อย
โอ้
ป้องกันแล้วเออสวนสวนสวน
ว่าโอ้
โอ้ยโอ้ย
เออ
เอ้ย
ไป
ทำไมอ่ะ
โอ้
ตายแล้วเริ่มหันหลังให้เขา
โอ้โห
โอ้ยอร่อยตายตายตายกี่โมงแล้ว
โดน โดนอันติเมื่อกี้
มันเราไม่กันไม่ติดได้เลยเรา
อื้อหือ
เข้าเป็นก็เข้าเป็นเข้าเป็น
ไม่ยอมไม่ยอมเอาต่อ
ว้าวอะไรนะเป็น
โอ้ ย
ได้มาดิได้มาดิ
โอ้
อ๋อเหรอ
เอาไปเลย ไปต่อไอ้
ได้มาเครื่องนี้
อีไปต่อไปต่อโอ้จบหมดหมดหมดตัวแล้ว
ตัวเต้นเลยเหรอ
อะไรวะ
อะไรวะกลับบ้านเลยกู
ไปแล้ว
กลับบ้านเลย
เอาไปแล่ไป
ต่อเท่าไหร่แล้วนี่
น่าน่าพอพอ
ทำเรื่องอะไร?